คุณเคยคิดไหมว่า ถ้าวันหนึ่งเงินสดจะไม่มีอยู่ในโลกอีกต่อไป วันนี้อยากชวนคุยเรื่องอนาคตที่อาจจะใกล้กว่าที่เราคิด ผมจำได้ตอนเด็กๆ เวลาไปซื้อขนมต้องพกเหรียญพกแบงค์ติดตัวตลอด แต่วันนี้ผมเดินแค่ตัวเปล่า มีแค่มือถือเครื่องเดียวครบใช้ชีวิตได้ครบ โลกมันเปลี่ยนเร็วจริง ๆ เราเริ่มจากพร้อมเพย์โอนกันง่าย ๆ แล้วก็มี คิว อาร์ Code ที่ร้านค้าข้างถนนยันห้างใหญ่ก็รับ มันเริ่มจากความสะดวก จนตอนนี้กลายเป็นความจำเป็น แล้วคำถามคือ ถ้าเงินสดหายไปจริง ๆ มันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าย้อนดูประวัติศาสตร์ การใช้เงินสดมันมีมาเป็นพันปีนะ ตั้งแต่เหรียญโลหะในจีนโบราณ ยันธนบัตรในยุโรป แต่จุดเปลี่ยนจริง ๆ มันอยู่ที่เทคโนโลยีมือถือ แอปเป่าตังเริ่มจากของรัฐอย่างคนละครึ่งทำให้คนเริ่มชินกับการไม่ใช้เงินสด แล้วก็มี Alipay WeChat Pay จากจีน ที่ทำให้ประเทศทั้งประเทศแทบไม่มีเงินสดหลงเหลือ ผมว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องเครื่องมือ มันคือการเปลี่ยนพฤติกรรมคนทั้งโลก ถามว่ามันดียังไงสำหรับผมนะ เงินสดมันยุ่งยาก เสี่ยงหาย เสี่ยงโดนปลอม แต่เงินดิจิตอลทุกอย่างมันมีร่องรอย ตรวจสอบได้ โอนเร็ว ธุรกิจไม่ต้องนับเงิน ไม่ต้องเสี่ยงเรื่องทอนผิด รัฐก็เก็บภาษีง่ายขึ้น ลดการฟอกเงิน และที่สำคัญคือมันทำให้เศรษฐกิจหมุนเร็วขึ้นมาก จ่ายเร็ว ขายเร็ว ลงทุนเร็ว โลกมันก็ไม่หลอกใครแล้วครับ แต่ทุกอย่างมันไม่ได้ดีหมดนะ โลกไร้เงินสดมันก็มีด้านมืด อย่างแรกคือความเหลื่อมล้ำ คนไม่มีมือถือหรือใช้เทคโนโลยีไม่เป็นก็จะถูกกันออกไปจากระบบ อย่างที่สองคือความเป็นส่วนตัว ทุกการใช้จ่ายถูกบันทึกไว้หมด ใครควบคุมข้อมูล คนนั้นก็มีอำนาจ แล้วถ้าระบบมันล่มล่ะ ถ้าถูกแฮ็ก คุณไม่มีแม้แต่แบงค์ใบเดียวติดตัว จะทำยังไง ในอนาคตผมว่าเงินมันจะกลายเป็นแค่ข้อมูล คุณจะมีเงินไม่ใช่เพราะมีแบงค์ แต่เพราะมีสิทธิ์บนระบบ และจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า CBDC เงินของรัฐในรูปแบบดิจิทัล ที่แทนเงินสดโดยตรง โลกจะเข้าสู่ยุคที่รัฐบาลรู้ทุกการใช้เงินของคุณ อนาคตที่ทั้งสะดวกและน่ากลัวในเวลาเดียวกัน สุดท้าย เงินสดจะหายไปไหม ผมว่าใช่ แต่ไม่ใช่พรุ่งนี้ มันจะค่อยๆหายไปโดยที่เราแทบไม่รู้ตัว สำหรับผมนะ เราไม่ต้องกลัวอนาคต แต่เราต้องเข้าใจมัน แล้วก็เตรียมตัว เพราะในโลกที่เงินเป็นแค่ข้อมูล คนที่รู้วิธีใช้ข้อมูล คือคนที่จะอยู่รอด ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันครับ แล้วเจอกันในตอนหน้า